สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้มอง outlook ระหว่างวันที่ 9 จนถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2556 นะคะ ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของทางด้านการเมืองบ้านเราเองก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักที่จะต้องติดตามต่อไปนะคะ ความไม่แน่นอนที่มีอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวจำกัดกรอบการเคลื่อนไหวของตลาดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยตลาดจะปรับตัวในทางขึ้นหรือทางลงคงต้องขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ หรือถ้ามีการชุมนุมที่ยืดเยื้อแต่ไม่ได้มีความรุนแรงเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดน่าจะปรับสภาพได้นะคะ การอ่อนตัวลงน่าจะมีdownside จำกัดนะคะ แต่ว่าการดีดตัวขึ้นก็น่าจะยังคงขาดปัจจัยในเชิงบวกที่จะผลักดันให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วในสัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามในเรื่องของปัจจัยภายนอกประกอบด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความกังวลใจที่มีต่อการปรับลดตัวมาตรการ QE ของสหรัฐที่กลับเข้ามาอีกระลอกก่อนการประชุมในช่วงกลางเดือนนะคะ 17 จนถึง 18 ธันวาคมนะคะ ในประเด็นนี้เนี่ยทางเรายังค่อนข้าง มองว่าโอกาสความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดตัว มาตรการ QE ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยยังคงค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีหน้ามากกว่านะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยความกังวลใจของตลาดเนี่ยจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้ค่อนข้างมากนะคะ ก็เป็น factor ที่อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะในสัปดาห์ต่อๆไป อย่างไรก็ตามเนี่ยการอ่อนตัวลงของตลาดเนี่ยเราเชื่อว่า แรงซื้อของกองทุน LTF RMF ในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยหนุนนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังมอง downside ไม่ลึกนะคะ เรามองแค่ 1,340 จุดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของ upside เราก็มอง 1,420 จุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับ ประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ ถ้าไม่มีความรุนแรงเนี่ยเรามองว่าตลาดน่าจะค่อยๆ absorb ข่าวในเรื่องของการเมืองไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความยืดเยื้อก็ตามนะคะแล้วอาจจะมีการดีดตัวขึ้นได้ในบางจังหวะด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าในทางกลับกันเกิดความรุนแรงขึ้นนะคะ ตรงนั้นตลาดก็อาจจะย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนหุ้นที่เราแนะนำนะคะ ก็คงจะต้องเลือกแบบ selective ต่อไปนะคะ เก็งกำไรอย่างระมัดระวังในช่วงที่มีความไม่แน่นอนอยู่มากนะคะ เราก็เน้นในการเลือกหุ้นพื้นฐานดีที่มีแนวโน้มที่ดีประกอบนะคะ ตัวแรกที่เราเลือกเข้ามานะคะ เป็นตัวผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งนะคะ หรือว่าตัวราชบุรีนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องมองว่าค่อนข้าง defensive กับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนจากเรื่องการเมืองภายในนะคะ ก็มองเรื่องของแนวโน้มในไตรมาสที่ 4 เนี่ยน่าจะมีผลการดำเนินงานที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะสำหรับตัวราชบุรีนะคะ เนื่องจากตัวโรงไฟฟ้าราชบุรีหรือว่าราชเจนเนี่ยก็จะไม่ได้มีการ ไม่ได้มีเรื่องของการหยุดซ่อมบำรุงที่เป็นไปค่อนข้างมากอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่3นะคะซึ่งก็น่าจะเชื่อว่าตัวรายได้จากค่าความพร้อมในไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยน่าจะปรับตัวสูงขึ้นหรือว่าทำได้ดีขึ้นนะคะอย่างใน3เดือนในช่วง9เดือนแรกของปีนะคะที่ผ่านมาค่าความพร้อมในการจ่ายไฟของตัวราชเจนเนี่ยก็มีสัดส่วนสูงถึง 24% ของรายได้รวมนะคะเพราะฉะนั้นการ improve ขึ้นของตัวราชเจนเนี่ยโดยที่ไม่มีการซ่อมบำรุงในไตรมาสที่4ก็น่าจะเข้ามาช่วยหนุนตัวผลการดำเนินงานของตัวราชบุรีโฮลดิ้งได้ดีขึ้นนะคะถ้ามองเอาลุกไปข้างหน้านะคะในส่วนของปี57เองแล้วเนี่ยก็มองว่าตัวราชเจนเองก็จะไม่ได้มีแผนในการหยุดซ่อมบำรุงมากเท่าๆปีก่อนนะคะอย่างที่เคยเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็ตัวราชบุรีเองเนี่ยยังมีแผนเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะคะเพิ่มเติมในส่วนของโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะแล้วก็โรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซเชื้อเพลิงนะคะระยะยาวถึง6ปีนะคะแผนการขยายกำลังการผลิตโรงไฟฟ้าอีก 1,023.57 เมกะวัตต์นะคะก็น่าจะเป็นส่วนช่วยเสริมนะคะจากสิ้นปี56ที่มีอยู่ราว 5,168.95 เมกะวัตต์นะคะแนวโน้มในปี57ก็น่าจะค่อยๆเติบโตได้ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะคะตัวราคาพื้นฐานเนี่ยเรามอง60บาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นเราให้แนวรับที่50บาทนะคะแล้วก็แนวต้าน 52.5 ถึง 54 บาทนะคะแล้วก็คัทลอสถ้ามันหลุดลงมาที่49.25 บาทนะคะตัวที่2นะคะที่แนะนำเข้ามาก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มแบงก์แล้วกันนะคะเราให้ตัวธนาคารไทยพาณิชย์เข้ามานะคะตัว SCB เพราะว่าเรามองเรื่องของแนวโน้มไตรมาสที่4เนี่ยผลประกอบการน่าจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพราะว่ามีรายการพิเศษหลายอย่างเข้ามานะคะอย่างเด่นๆเลยก็จะมีรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะจากดีลใหญ่นะคะของการควบรวมระหว่างตัว CPALL กับตัว Makro เข้ามานะคะก็มีมูลค่าราว900ถึง 1,800 ล้านบาททีเดียวนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของรายได้จากการไถ่ถอนกองทุนวายุภักษ์นะคะซึ่งได้หมดอายุลงไปแล้วซึ่งก็จะมีรายได้เข้ามาอีกประมาณ 1.2 พันล้านบาทนะคะก็จะเห็นว่ามีรายการพิเศษเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นไตรมาสที่4ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็น่าจะให้ตัวผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วถ้ากลับมามองในแง่ของการเติบโตของสินเชื่อก็ยังดูมีการเติบโตได้ดีต่อเนื่องนะคะโดยในเดือนธันวาคมในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะตัว SCB มีสินเชื่อเพิ่มขึ้นนะคะ 0.2% month on month นะคะแล้วก็ 8.7% year to date นะคะสำหรับตัว outlook ไปข้างหน้านะคะสำหรับนโยบายของตัว SCB ที่ค่อนข้างอิงไปในทางเชิงรุกนะคะแล้วก็เน้นเรื่องของการเพิ่มรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยคาดว่าจะทำให้ SCB เนี่ยมีกำไร ในปี 56 น่ะประมาณ 49,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า 22% ทีเดียวนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่191 บาทนะคะแนวรับให้ที่152แล้วก็แนวต้าน167นะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่150นะคะเป็นกรอบเทรดในระยะสั้นตัวสุดท้ายนะคะที่เราแนะนำเข้ามานะคะคือตัว t o r i s e n ไทยนะคะก็คือ TTA นะคะอยู่ในกลุ่มเดินเรือนะคะจะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวดัชนี BDI ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะโดยค่าเฉลี่ยในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วกว่า 34% นะคะจากค่าเฉลี่ยในไตรมาสที่3แล้วก็ถ้าพิจารณาในส่วนของรายละเอียดประเภทของเรือแล้วตัวค่าระวางเรือแบบ BASI แล้วก็ตัว BHSI นะคะซึ่งเป็นเรือขนาดเดียวกันกับของ TTA เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะคะโดยดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 37% และ 24% ตามลำดับนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าจะสนับสนุนตัวผลประกอบการของตัว TTA นอกเหนือจากเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็มีในเรื่องของการตั้งด้อยค่ากองเรือนะคะซึ่งทำให้ต้นทุนค่าเสื่อมเนี่ยลดลง 1,300 เหรียญต่อวันต่อลำนะคะก็จะทำให้ธุรกิจเดินเรือเนี่ยกลับมามีกำไรได้นะคะ ในส่วนของ MML นะคะธุรกิจสับซีนะคะก็ยังได้รับผลดีจากงานของตัวซาอุอารามโกนะคะ ช่วยลดผลกระทบจาก low season ได้ส่วนหนึ่งนะคะ ในแง่ของ MTR 2นะคะจะมีรายได้มากขึ้นหลังจากปีก่อนได้เข้าตรวจสุขภาพแล้วก็ตัว AOD นะคะจะแบ่งกำไรกลับมาที่ MML ตามสัดส่วนที่ถือราวไตรมาสละ200ล้านบาทนะคะหลังจากทำงานครบทั้ง3ลำในไตรมาสที่1ปี57นะคะ จาก2ธุรกิจหลักที่กลับมาทำกำไรได้ดีขึ้นเนี่ยคาดว่าในไตรมาสที่1ปี57หรือว่าเป็นผลประกอบการในช่วงตุลาถึงธันวาปี56ตามปีปฏิทินเนี่ยของตัว TTA ก็จะกลับมาทำกำไรสุทธิได้นะคะหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยบันทึกขาดทุนมา9ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะคะในปี57เนี่ยน่าจะมีกำไรเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีทีเดียวนะคะ อยู่ใน ปัจจัยในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการเรื่องของการเพิ่มทุนนะคะเพราะตอนนี้ TTA อยู่ระหว่างการเพิ่มทุน10หุ้นเดิมต่อ3หุ้นใหม่นะคะที่ราคาหุ้นละ14บาทนะคะแล้วก็ทุก3หุ้นที่จองซื้อ ก็จะได้ TTA Warrant 3นะคะ1หน่วยฟรีนะคะ จะมีกำหนด XA วันที่5กุมภาพันธ์ปี57นะคะเพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจนะคะตรงนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการเก็งกำไรเข้ามาในระยะสั้นนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยมองที่ 19.70 บาทนะคะกรอบเทรดระยะสั้นนะคะมองแนวรับที่ 16.40 บาทแนวต้านที่ 18.20 บาทถึง 18.60 บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 16.20 บาทค่ะ นั่นก็คือหุ้น 3 ตัวนะคะนักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ใน Weekly Strategy ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามประเด็นทางด้านการเมืองอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนซึ่งในช่วงนี้เราก็ต้องบอกว่าต้องเทรดบนความระมัดระวังจำกัดตัวพอร์ตไว้ไม่ให้มากเกินไปนะคะเพราะสถานการณ์ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่แต่ว่าไม่ได้ปิดโอกาสในเรื่องของการเก็งกำไรนะคะเพราะว่า ก็มีช่วงของแรงเหวี่ยงของตลาดจากความผันผวนเช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้นักลงทุนโชคดีกับการลงทุนนะคะแล้วก็ระมัดระวังในการลงทุนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ